ตอนนี้นะครับเราจะมาดูการสอบกระบี่ของภูเบศนะครับเราดู
ของใครนะครับ
ของภูเบศครับและชาวแก๊งของภูเบศ เป้าหมายของเราอยู่จุดที่2นะครับนับจากทางด้านซ้ายมือนะครับเริ่มนะครับเอาว้า ไปนะครับ ครับ เอาเลยนะครับ
ภาพมันมืดอ่ะย้อนแสง
อ๋อเปิดแฟลชสิครับเปิดแฟลชเลยครับเปิดแฟลช ช่วยที่อะไรได้ไหมครับ
ไม่ได้ที่อะไร
แป๊บนึงครับ
โอเคครับโอเคแล้วครับ รู้หมดแล้ว
เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับ
แน่นอนอยู่ ไอ้จอมทำอะไรมึงเนี่ย ก็เหมือนเป็นดำๆอะ
โยน
จบแล้วครับจบแล้วครับ
อ๋อจบแล้วนะครับ
เป็นไงครับ
ก็ถือว่า ดูดีในระดับหนึ่งนะครับ ของระหว่างคนกับหมีนะครับ
<laughs>